จิตของพวกเราเนี่ยเป็นธาตุว่างเปล่าใสบริสุทธิ์เนี่ยเป็นวิมุตติ มันไม่มีภาษาพูดเลยนะไอ้ตัวเนี้ย มันไม่พูดไม่จามันใสมากๆมันไม่มีรูปร่างมันใสมากมันกลืนไปกับทุกสรรพสิ่งเลย ไม่ไปไม่มาด้วยพวกเรานึกถึงความว่างเปล่าทั้งอนันตจักรวาลมันไม่ไปไม่มามันไม่มีอะไรเคลื่อนเลย เข้าใจไหมลองลบจักรวาลทิ้งไปสิลบความมืดความสว่างทิ้งลบ ทั้งดวงอาทิตย์ทั้งหลุมดำลบทิ้งให้หมด มันจะเหลือแต่ความว่างเปล่าใสที่มันไม่มีอะไรในนั้น แล้วมันไม่กินพื้นที่ไม่มีเวลาไม่มีอะไรเลย มันคืออันหนึ่งอันเดียวกันหมดเลย จิตเรามันคืออย่างนั้นหมดเลย ถ้าพวกเราเข้าถึงตรงนี้เราจะรู้ทั้งหมดทั่วมหาอนันตจักรวาลมันไปได้ทุกที่มันรู้ทุกที่มันรู้ได้หมดทุกอนู เพราะมันเป็นอันเดียวกันหมดเลย เพราะในตรงนั้นมันไม่มีระยะทางมันไม่มีกาลเวลาตรงนั้นน่ะ ไอ้ธาตุบริสุทธิ์ของจิตพวกเรานี่เนี่ยมันเป็นวิมุตติอ่ะ มันไม่ไปไม่มาเลยนะ มันไม่เกิดไม่ดับมันไม่เคลื่อนเลย มันไม่มีพฤติใดๆเลยนะ จะเรียกว่านิพพานธาตุก็ได้นะจิตเรานั่นแหละคือนิพพานธาตุเรามีนิพพานธาตุอยู่แล้ว แค่อย่ามาโง่ยึดเอานามธาตุตัวไปเฮ้ยมันง่ายๆแค่นี้